เป็นไงบ้างเหยื่อเหยื่อใช้เป็นไง
ใช้ดีปากไม่ฉีกง่าย
อ่าปลาไม่ฉีกง่ายเนี่ยนะ ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้อวยครับ
เออ <laughs> แม่ ปึ๊บโอ้โหไม่รู้ อ่ะสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่บางเลนนะอ่าอยู่แถวไหนของบางเลนไม่รู้แต่อยู่ใกล้ๆบึง บึงบางเลนนะครับอยู่ใกล้ๆบึงบางเลน วันนี้มาเจอน้องเวสอีกครั้งแล้วก็พาน้าเมย์มาเจอกันนะครับผม เขาก็อยาก เอฟ ซี น้าเมย์ เอฟ ซี ลอก <laughs> เขาว่า มันหวานแหววเหลือเกินน้าเมย์งัดแต่ละทีนี่แบบ ลอยอะไรเงี้ยนะ
อันนี้ไม่มียวบเลย
อ่ะวันนี้เอาเหยื่อมาให้ด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับ
นะ
เป็นไงบ้างเหยื่อเหยื่อใช้เป็นไง
ใช้ดีปากไม่ฉีกง่าย
อ่าปลาไม่ฉีกง่ายนะ ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้อวยครับ
เออ
นี่น่าจะยี่สิบกว่าตัวแล้วยังไม่เป็นไรเลย
เฮ้ย ยี่สิบแล้วล่ะ
ใช่ประมาณยี่สิบแล้ว
นะยังสองตัวอยู่เลย <laughs> นี่นะเมย์ ยังสองตัวอยู่เลยนะ
สวัสดีครับ
เออตอนนี้
เจ้าของเหยื่อได้สองตัวอยู่แล้ว
<laughs> น้องล่อไปเป็นยี่สิบแล้ว แม่มันก็ต้องอยู่ใน กระลูกมันน่ะเนาะ อู้ ไงได้วะ มันจะนำกูเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปดูแถวๆนั้นกันเผื่อเจอคอก มันมันมันน่าจะมีหลายคอกอยู่นะ ไอ ในนี้มัน น่าจะมีสี่ห้าคอกนี่แหละครับทุกคน แล้วก็ มีคอกใหญ่ๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆเลยแหละ ปลานี่โหใหญ่มากเลย ตัวเป็นกิโลอ่ะ แม่ไซส์สวยๆทั้งนั้น นะฮะ เราโอ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้ยเป็นวะ เฮ้ยน่าจะใช่นะ แมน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  อืม มันอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเช็คหมายนี่ถ้า ไม่มีก็ย้ายนะฮะ เช็คสักแป๊บนึง ไป คงไม่มีกินแล้ว เดี๋ยวรอย้ายใหม่นะครับผม เดี๋ยวไปดูตรงชะโดของน้าเมย์ก่อน ถ้าหมายอย่างนี้น้าเมย์แม่งยืนตีทั้งวันก็ได้ฮะ นี่นั่นนั่นนั่นเอาว่าเมื่อกี้นะฮะ
เป็นขวางมัน
ไหน
ไปแรงว่าลูกแตกมือนี่
อ๋ออยู่นี่ อ๋อนี่มุบมิบมุบมิบอยู่นี่
แม่
เมย์มันอยู่แถวนี้แหละน้อง พี่ว่าอยู่หันวะอยู่โฮมวะ ไปยืนทั้งหุ่นวะ เออ นั่นนะเออเฮ้ยแจ๋ว โบบะ โบบะ เกือบแล้วอ่ะอวยหัวใส่แล้ว มาดูหมายทุ่งนาอย่างนี้นะครับ มันสวยมากเลยเห็นทุกคน ถ้ามีนี่คือแบบ มีแต่ตัวใหญ่นะ รอดูตรงนี้หน่อยดิ เป็นอะไร อ๋อ มันพลิก เนี่ยถ้า ปลากัดปุ๊บมันก็หมุนพลิกอย่างเลยนะทุกคน เบ็ดองศานี่เปิดปุ๊บเลยนะ <laughs> แม่มันเอาอยู่เว้ยแม่เอาอยู่เว้ย แม่เอาอยู่เว้ย ปึ๊บ ไม่โดน ไม่โดน ปึ๊บโอ้โหไม่โดน โอ้โหไปกัดอยู่นู่นไม่โดนเลย ไม่โดน <laughs> เป็นไง เป็นไง
มุกนี่มามุกนี่มา
<laughs>
ไม่จะจะขับรถเนาะ ว่าถ่ายจะไม่มันจะ
เออ นี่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 มานี่มานี่มานี่มาตีน้ำกันนี่
ว่ามันว่ามันว่ามันไปพูดระบบว่า
เตี้ย
เดี๋ยวพาไป โอ้ยมันมันนี่หนักไป ตามมา
ดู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 โอ้โห โอ้โหมัน
โอ้ยประหยัดดู เตรียมเนี่ยเตรียมเนี่ย
กัน อ๋อ กัดสองรอบว่ากัดอีกเลยแต่ว่าตามยังสิละ แต่ว่าตามสิแหละนะเมีย โอ้ย ขึ้นกล้อง
ตัวน้อยตัวน้อยเดียวนึง
ตัวน้อยกันทาง
มันบาดปตีด
ขึ้นกล้องไว้ทันเลย <laughs> ที่ตัวน้อยวัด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 ติดมันวะ ตัวใหญ่จะค่อยติด
ตัวน้อยว่าครับตัวน้อย
อ๋อตัวน้อยว่าเอา
ว่าถิ่มหันว่าถิ่ม
อ๋อวัดทีมอ๋อ <laughs> วัดทีมครับโอ้หน้ามีวัดทีมนะ โอ้นู่นนู่นเออ หมานี่ไหม ตัวเล็กไม่เอานะฮะ น้าเมย์บอกชอบตัวใหญ่ๆ
ของน้องก็วัดเลยเว้ย
เฮ้ยฝั่งนู้นก็วัดแล้วว่ะ เฮ้ย
ไปไม่เจ้าวัดเอาไว้ตัวเลย
เอาแล้วครับ ได้วัดกันทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองรอบแล้วครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวปลาตกใจครับผม เดี๋ยวปลาตกใจแล้วนะครับนาเวฟ
กัดอย่างโหดเลย
กัดยังโหดเลยเนี่ย โอ้เอาไหมไหมน้องเอาไหม นาเวฟบอกกัดยังโหดเลย จะวัดบอก
อ๋อตรงนั้นนี่นะ ผมชอบดูแต่นะ
ถ้า โบะ
ที่ว่าตัวเล็กกัดไม่โดน
น่าจะตัวเล็กอ่ะนะขึ้นติดแล้วเนี่ย
เวลา เวลากล่องมา บกัดดอก <laughs> มึงเนี่ย ย่านติดซะแล้ว ดก บบ
เออ
ฮะ อ๋อ เนี่ย ตีซองนั่นเบื้องนั่งนั่นนั่นนั่น
เนี่ยเพราะว่าซองนั่นน่ะเป็นตรงนี้
อ่ะ
ซองข้างหน้า
เนี่ยมึงไปนู่นอีกอะ เพียง เดี๋ยวเราตีเองแม่งไอเมย์บอกแล้ว อ่า ต้องหมายคลองแล้วอุ้ย ตกไม่เป็นเลยเรา ปลานั่งดูอยู่ข้างใน พวกมึงทำอะไรเอ้ยไอ้นาย ตกปลาจ้า ยืน ยืนอยู่พี่มาจะตีขามไปพุ่นวะ <laughs> กูเลยยอมเลย <laughs> แบบ เฮ้ย อ๋อติด
อะไรวะเนี่ย
ไอเราก็ยอม ยืนอยู่นู่นแต่ตี <laughs> ฮะ ว่าถึงเจ้เอาแล้วเวลาเอาว่าถือครับ บึ๊บ เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
น้ำมาตอนไหน เนี่ยเห็นป่ะน่ะ
เออ เห็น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 
ตัวมันไงวะ
ไงปะ
ไม่ไง
ป้าบอกว่ากูเลี้ยง
นี่ปลาลูกคอกอะ
เหรอ บึ๊บ
จะตีตัวนี้ก็ตีตัว
ไหนคอกเหรอ เอาดิ รถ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 
โอ้นี่ไปตกปลาต้องใจเย็น
เออต้องใจเย็นเย็น
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวะ
จัดไม่โดน
โอ้ของไงวะ
เนี่ยมันอยู่ข้างฟัง
ว่ากูตีอ่อนๆกู มาตีขั้นแข็งบ่เป็นเลยวะ
นี่น้ำอยู่เลย
เดี๋ยว ขอปรับกัน น้ำบ่มักมักกัดเลย เอ้ยลอกตัวนี้ดีป่ะ ฮึบ
น่ะใช่ปะ มันน้ำอยู่มันบ่ถือ
ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน
ตัวมันใหญ่วะ
ถูกอยู่แต่ว่ามันปล่อย
ตัวมันใหญ่
เงียบไป กูรู้แล้ว
เนี่ยมันก็อยู่เก่าเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ถ้าน้าเมกับน้ารักเจอปลาที่ไหนนี่ น้ำลดทุกที นะฮะเพราะว่าเขา ดูดขึ้น ทำการเกษตรทำนา
เมื่อได้ปลาได้
ไม่ได้ปลาไม่แม่นเอาปลาออกเลยฮึบ เอา ไม่ได้ปลา ไม่แม่นเอาปลาออกเลยฮึบ เอา ไอ เห็นหางเห็นหาง
บ่ถือ
เห็นหางเห็นหาง เห็นหางเห็นหาง เห็นหางแล้วนะเมียโอ้โหเมื่อกี้นี่เห็นหางฮะ
บอกแล้วน้องเจสุดยอด
กูกูนึกว่าปลาวาน
เจสุดยอด
อืม นึกว่าปลาวานว่ะ มีกักไว้ไม่ให้เราตีด้วยนะไอ้นี่ นี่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 กักครับกัก ยังไงตบ
น้องเจสุดยอด มึงหันยอดตบเลยมึง
<laughs> อ่ะตบเลยเตะ เอาเอาเอา โอ้โห มันน่าดูจังเลย น่าเอาวะ นี่กัดไม่โดน กัดไม่โดนไม่เอาอีกเลยวะ มันกัดที่เขานั่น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 
เหมือนไรเลยเลย <laughs>
เร็วเร็ว เร็ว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 
โอ้ยเหยียบลง
เอามันแม่นเด้อนิ่งๆไหม sniper ไหมโว้
แม่นปานใดบ่
เฝ้าเฝ้า
เจ้าบอกแม่นละ
เฝ้า เฝ้านั่นว่า เออ
ตก ตก
เอาให้น้องฟิล์มเขา เห็นการวัดชื่นใจด้วยเนี่ยวัดตั้งไหนของหันน่ะ
ท่านได้โชว์ตัวเลย
วัดปลาวานขึ้นมาวางเลยเนี่ย อึ่งเลยเด้เนี่ย ปลาวานน้ำจืดเคยเห็นปะ <laughs> เร็วเร็ว
เจ้าฟ้าวเลยแหละ
ฮะ อยู่ไหม ไหนไหน โอ้ เด้โอ้ ติดยังน้อง
ไม่อยู่อ่ะโอ
บ่อยู่โอ้
ติด้ไอ้นี่ก่อน
ไม่ บักยาวเลยวะ
เอาเอาเอา
น้องเวฟน้องเวฟขาบักยาวเลยวะหน้าเมีย เอาเสียบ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 ใส่ดังนะ ไม่
น้องได้วัดแล้วน้องได้วัดแล้วโอ้ ไปก่อนเขา
ได้วัดแล้วเจ้
ได้วัดแล้วเอาไป
แต่ว่ากัดปลากัดเป็นว่าน้องเมื่อกี้อืม อืม เดี๋ยวเราลอง เนี่ยขาดขาดตรงเนี้ย มาแล้วมาแล้ว คงไม่ได้มั้งเนี่ย เนี่ย มาดูฝั่งนี้ครับ นี่ ท่วมๆนิดๆเนี่ย มันน่านะ มันน่านักนะ มันน่านักนะ อืม ตึบ ตีมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้ว ยังไม่มีตัวกัดเลย แต่อยู่หมายแรกกัดดี แต่หมายนี้ยังไม่กัดเลยฮะ เอา เจอข้อไอช่อนนะครับ บวบ มันจะอยู่ตามปลานะเมีย อยู่ตามปลาหรือเปล่า เฮ้ย มันปลามันกิบหรือเปล่าวะ
อยากไปมัน
ตรงไหน
อืมเขียนเลย
ตรงไหน
เดินเข้าไปข้างใน
อ๋อ เขาไปไม่ได้เนี่ย
บ่ฮู้ว่าเขาไปได้บ่
เนี่ยคือบ่ขอเพิ่น ไอ้ทุ่งนานั่นเด้
โอ้
อ๋อ เป็นร่องน้อยๆนะ บวบ มึงก็เอากูหน่อยเถอะป่าเอ้ย นั่นนะเมย์นะ หมายสวยสวย โอ้โหขับหาหมายจนเจอหมายนะฮะ หมายนี้หมายสวยนะฮะ ก็ต้องรีบตกนะ โอ้หมายสวยหมายสวย ถ้าถูกให้ลูกหลานได้เด้อ เจ้าที่เจ้าทาง จัดไปน้าเมย์ลุยนะฮะ ไม่ต้องมาชี้ไม่ต้องมาชี้ไปไป เฮียตีคาดเลยเกี่ยวกันเลย
ฉี่แน่ว่าไรไหม
ห้ามสิ งัดโชว์ดู ไปละ
เสี่ยงแล้ว
ไปไปไป
วันใหม่แล้ว
อ่าโอเคเข้าใจมาก น้องมันจะไป ทำงานทำงานต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากเฟรม เวฟโอ้โหเราก็เฟรมตลอดเลย
เวฟ
โอเคน้าเมย์อยู่นู่น น้าเมย์ทำไมคล้ายๆกัน
กลับแล้วครับ
ทำไมคล้ายๆจังวะ
โอเคครับ
อืมเราจะเจอกันใหม่
วางงูเด้อ
ไป โอเคขอบคุณน้องเวฟมากนะครับผม
วันหน้า
อ่าวันหน้าเจอกันใหม่
เจอกันใหม่
เดี๋ยว สิ้นเดือน
โอเค
เนาะ
ครับผม
สิ้นเดือนเดี๋ยวนัดน้าเมย์ก่อน
อืม
น้าเมย์นี่คิวยาวเหลือเกิน <laughs> ไปโอเคครับ <laughs> ความวันนี้เดี๋ยวมึงเจอมันสาบอีหลีเดี๋ยวมึงตายเมย์มึงอ่ะ กูจะขิงมึงเนี่ย หมายสวยนะเนี่ย มา สองสามไม้แล้วนะ ไม่มีตัวกัดเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ คุณกัดอยู่ตรงไหนอ่ะ ปึ๊บ หนึ่งสองสามอู้กระโดดเลย ไอ้เหี้ย กระโดดเอง ยังไม่ได้วัดเลยกระโดดขึ้นแล้ว สงสัย หมายนี้คนเขาจะมาเยอะแล้ว <laughs> เอ๊
เป็นไร
ปลาเป็นเหี้ยอะไร ยังไม่ได้วัดเลยกระโดดขึ้นแล้ว
เป็นไรครับน่ารักเป็นไร
นี่ตัวแรกยังไม่มาเลยเมย์ เหี้ย ต้องมาแล้วเนี่ย
ขอกระค่ายไรไป
อ๋อนั่นนะเนาะ โชดีโชดี ว่าเป็นแต่นอนเสื่องกันดีแท้ <laughs> เมีย
พูด
นะ มันไปขึ้นที่นู่นเหรอ
อืมได้กัดปะไหนข้าง
เหี้ย
หมุนลง หมดนาทีแล้วก็
เอ๊ะ วันนี้เอาโทรศัพท์มาน้ำกูกันลืม หมายงามชิบหาย เดินเข้าไปนู่น เฮ้ย มีหิวข้าวปะ ถ้าถ้าถ้ากลับจากไม้นี่เขาหากินข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วกู ต้องไปอยู่หัวหัวพุ่นแหละ เขินเขินพุ่น บึบ มีไหม จะคิดบ้างไหม มากินข้าวครับ พอกินข้าวเสร็จก็จะลุยต่อนะครับผม ลุยกันน้ำเมต่อนะครับผม ไปแถวแถว บึงบางเลนเนาะ
ครับผม
เมย์จะไปแถวแถวบึงบางเลน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า มา มากินข้าวทุกคนดู สวยๆครับ น้ำเมย์ข้าวมันไก่ มากินข้าวก่อน กินข้าวก่อนแล้วลุยต่อ